อันนี้คือขอแค่สามร้อยเนี่ยพี่ไม่ได้ขอมากมายขนาดนั้น
พวกหนูเป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะพี่ยังขอตังค์แม่อยู่เลยค่ะไม่มีตังค์
ถ้าเกิดว่ารถอื่นเหยียบเลยเธอไม่ได้อะไรเลยนะพูดถึงเนี่ยมาถ่ายมาหลักไม่ได้เหรอสามร้อยเนี่ยเอาจริงๆเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้อ่ะ ขอค่าเก็บให้นิดหน่อยได้ไหมล่ะ
เออทำไมต้องมีค่าไถ่โทรศัพท์ด้วยอะคะมันคือโทรศัพท์ของหนู
เอาเก็บได้ถ้าถ้าเกิดพี่เก็บไม่ได้รถคนอื่นเหยียบก็ไม่พี่ก็ไม่ไม่ได้ว่านะพูดจริงอันนี้คือขอน้ำใจ
พี่จะเอาเงินเท่าไหร่อะคะ
น้องจะให้กี่บาทละสินน้ำใจคนเขาเก็บให้พี่ไม่ได้ว่าบางคนเขาไม่รับโทรศัพท์เลยนะถ้าเป็นรุ่นนี้เขาเอาเลยแล้วแล้วจะให้
ร้อยหนึ่งหารเคสได้ไหมคะเพราะว่า ก็คืออันนี้คือตังค์
เอา
พวกหนูเป็นนักศึกษาอยู่เลยค่ะพี่ยังขอตังค์แม่อยู่เลยค่ะไม่มีตังค์
ถ้าเกิดว่ารถอื่นเหยียบเลยเธอไม่ได้อะไรเลยนะพูดถึงน่ะที่พี่พวกพี่คุยกันอยู่รถใหญ่วิ่งมา
พอดีรถใหญ่เลยมาเอ้า คนรู้สึกสนุก
รถจะชนรถตูดรถแฟนพี่ต่างหากน่ะเพราะแกเบรกเอายังไง ไม่ใช่ว่าไอ้ไม่ใช่ว่าจะเกิดว่า
นักศึกษาครับ เรียนเรียนที่ไหนล่ะเรียนที่ไหน
เกิดอุบัติเหตุ
คะ
เรียนที่ไหน
ราชภัฏค่ะ
นายพัฒน์พุ่มเด็ก
ค่ะ
เอกเองเลย
เรียนศิลปะ
ขอสักสามร้อยไม่ได้เหรอ
เออหนูไม่มีเงินเลยค่ะจริงๆเพราะว่า หนูก็เรียนอยู่ค่ะ
เข้าใจอยู่เรียนอยู่ไหนก็คือสินน้ำใจเขาให้พี่เขาปกตินะคนอื่นเขาเก็บได้เขาจะไม่คืนให้เลยเนี่ย พูดพูดตรงๆนี้แหละเพราะรุ่นนี้มีแต่คนอยากได้ครับทุกวันเนี้ยเทคโนโลยีมันอยู่แล้วไง
ช่วงนี้เพื่อนหนูก็ยังผ่อนอยู่ค่ะยังจ่ายไม่หมดเลย
อ๋อก็เข้าใจอยู่ถ้าเกิดว่าพี่ถ้าเพนพี่ไม่เก็บมาแล้วถ้ารถเหยียบแล้วพี่ยิ่งไม่ได้อะไรเลยความหมายของพี่เข้าใจไหม
ค่ะหนูขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดแตกพังไปเลยน่ะยิ่งจะไม่เหลืออะไรเลยคุณเธอก็ได้ผ่อนเครื่องไปโดยไม่ได้อะไรใช้อันนี้แค่ขอแค่สามร้อยเนี่ยพี่ไม่ได้ขอมากมายขนาดนั้นไงความคิดน่ะ
อืม
เออ
หนูมีกันเท่านี้อะเพราะว่าหนู
คนละร้อยไม่มีเพิ่มเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ วันนี้พวกหนูก็ไม่ได้ไปมองไม่ได้แม่ไม่ได้ให้เงินด้วยซ้ำ
ใช่
มาถ่ายมาหลักไม่ได้เหรอสามร้อยเนี่ยเอาจริงๆเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้อ่ะเพราะว่า
เออโทรศัพท์มัน
รู้บ้านอยู่อ่ะ
ของสำคัญนะคะพี่
เออ ถ้าเกิดว่าไม่เก็บบานรถหกล้อวิ่งตลอดนะทางนี้ถ้าเกิดรถหกล้อเหยียบทุกเธอจะไม่เหลือเลยเลยพูดถึงแล้วพวกพี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับพวกเธอก็คือจบเลยไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเงินตัวนี้เลย ก็คือนี่แค่แค่ขอสินน้ำใจเฉยๆตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าเรียกร้องถ้าคนอื่นเขาเรียกร้องเยอะกว่านี้นะแล้วเขาก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วเขาเอาเลย บอกตรงๆเนี้ยคือเราพูดกันแบบตรงๆเลยไม่ใช่ว่านั่น อันนี้เราไม่ใช่ว่าขอเป็นพันขอเยอะแยะขนาดนั้นเราขอแบบสินน้ำใจ เก็บรักษาไว้ให้เฉยๆทำนองเนี้ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ